ไม่ได้อยู่ในราชนิกูลแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเอาปัทมามาแต่งงานได้ แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นก็เป็นการต้มตุ๋นย้อมแมวขายอยู่ดี แต่ครั้งนี้แม่รีบแม่รีบจริงๆขอแม่สักครั้งเถอะ นะลูกนะถ้าหากว่าลูกไม่ช่วยแม่ โธ่แม่อุตส่าห์ตั้งท้องมา เดินก็ไม่เดินตรงเดินแอนนาแอนนา แล้วลูกน่ะดื้อมาก เอาเท้าออก ทวนเกล็ดแม่จะเย็บไม่ถูกเลยลูกเอ้ยเห็นกับแม่เถอะ
เสด็จแม่ไปคะ
นะนึกว่าทดแทนบุญคุณสักครั้งหนึ่ง
ถ้าหากแบบนั้นแล้วก็ ถ้าหากว่าเสด็จแม่เห็นสมควร หม่อมฉันวิราวัน จะยอมทำเพื่อเสด็จแม่ไปคะ
ถ่ายลูกรักของแม่โอ้แม่ขอบใจมากนะลูกนะไปลูกไป ไปที่ห้องต้นเครื่องให้เขาแต่งเนื้อแต่งตัว ทำดีๆสงบนิ่งอย่างที่ลูกเป็นดีแล้วแล้วก็ช่วยพ่อช่วยแม่นะลูกนะกตัญญูกตัญญู
เพคะ
องค์หญิงเพคะ อย่าทรงเศร้าโศกเสียใจไปเลยเพคะองค์หญิง อย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลยเพคะ
เสด็จพ่อจะทำกับหญิงไม่ได้ลงคอหรอพี่
องค์หญิงหม่อมฉันสงสารเหลือเกิน
ไม่ต้องสงสารหญิงหรอก มันคงจะเป็นเวรกรรมที่หญิงได้สร้างเอาไว้ ตอนนี้หญิงก็ถูกปลดยศมันเป็นคนธรรมดา
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้หัวกูแทบหลุดเลย
เกลียดทรงผมเหลือเกินเนี่ย
หัวเกะกะมากเลยนะเนี่ย เอานี่ไป
ปัทมา
นี่ก่อน
ทำไมองค์หญิงมานั่งอยู่ที่นี่ แล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้
โล
ต่อไปนี้ เธอไม่ต้องเรียกฉันว่าองค์หญิงแล้วนะ
เพราะอะไรพะยะค่ะ
เพราะฉันถูกเสด็จพ่อปลดยศปลดตำแหน่ง ให้เป็นแค่สามัญชนคนธรรมดาอย่างพวกเธอนั่นแหละ
องค์หญิงปัทมา อีกไม่นานองค์หญิงจะได้แต่งงานกับพระคู่มั่นคือราชบุตรธินกร และเมื่อองค์หญิงถูกปลดยศปลดตำแหน่งแบบนี้ แล้วใครจะแต่งงานล่ะพะยะค่ะ
แล้วเธอรู้ได้ไงล่ะฉันยังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ผมฉันน่ะรู้ดีก็ผมฉันบอกองค์หญิงแล้วว่าเหมือนฉันเนี่ยคือราชโอรสธินกรองค์หญิงก็ไม่เชื่อ
เอาอีกแล้วนี่
แสดง ว่าชอบ
ธินกร นี่เพ้อเจ้อใหญ่แล้วด้วย
ไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ย
ฉันจะเชื่อได้ไงอ่ะวันวันหนึ่งเห็นจะอยู่ในบ้านนี่ไม่เป็นโอรสอะไรนี่เดี๋ยว
พอบอกก็ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวจะงัดให้ดู
ไม่ต้องสองนัดแล้วนะเชื่อแสดงว่าเขาชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้าน เออเขารู้ไปหมดเลยเนี่ยองค์หญิงเชื่อเถอะ
แม่ ทำยังกับใหญ่โตมโหฬาร
เออ ยืนก็แต่ไม่มีไส้แล้วจะงัดอย่างเดียวเลย เชื่อ
อย่ามาไร้สาระเลยในกรเธอรู้มาจากไหนฮะ
องค์หญิงเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน หม่อมฉันทราบข่าวมาว่าวันพรุ่งนี้จะมีงานแต่งงาน มีปัทมาและธินกร สองคนนี้ต้องเป็นตัวปลอม เราสองคนเป็นตัวจริง
ใช่
เราจะต้องไปเปิดโปง ไปบอกความจริงให้ทุกคนรู้
เหรอ
ไปเปิดกระโปรงเขาอะนะ
เปิดโปงไม่ใช่เปิดกระโปรงจะเปิดกระโปรงทำไมล่ะ
แล้วไม่
เปิดโปรงแหมเปิดกระโปรง
มีปัทมาแล้วก็มีใครอีกนะ
ธินกร
ธินกรแล้วมีพวกยอดรักสลักใจมามั่งไหม
จะเอายอดรักแกมาตายไปแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่
ตายไปแล้ว นี่ไปเถอะพระเจ้าค่ะ
รีบไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่พอไปเร็วๆ
อ๋อ
เดี๋ยวถูกปรับเลย
เวลาไม่พอพวกไอหัวค่ำมาเล่นกันช้าสิ
เรียบร้อยโอ้โห โอ้ยขอบใจมากนะลูก ที่ลูกยังรักพ่อแล้วก็ ช่วย ลูกก็เห็นนะ ว่าพี่ปัตมาเนี่ย ก็ทำไม่ถูก มีเหรอเอาธรรมรงวงสำคัญ
ไม่เป็นไรหรอกเพคะตอนนี้ลูกเข้าใจแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นอย่างน้อยลูกเราก็เป็นราชนิกูลเหมือนกันเราไม่ได้ทำอะไรผิดมากมายก่ายกองเจ้าพี่ไม่ต้องทรงกังวลนะเพคะ
ก็เพราะมี พระน้องหญิงนี่แหละ ที่ทำให้พี่สบายใจ
เก่งไง
แล้วลูกเราก็ดี
คล่อง
เอาใจช่วย
คล่องอ่ะมันฉันคล่องอ่ะ working woman น่ะ
เอาแล้วธินกรน่ะ
ไม่รู้มันไปไหนแล้วเพคะ
อ้าว ก็นี่ใกล้จะต้อง
ไปเดินตกน้ำตกท่าที่ไหนไปไม่รู้ยิ่งเดินเพอเจอร์อยู่ด้วย
แต่งงานแล้ว
ปล่อยมันก็ไม่ค่อยจะได้พาบาท เดี๋ยวจะตามมาเพคะ
น้องหญิง พูดถึงธินกรที่มาแต่งงานเนี่ย
เพคะ
น้องหญิงมองเป็นยังไงบ้างลูก
เอ้ยหม่อมฉันขอพระราชทานอนุญาตพูดศัพท์สามัญได้ไหมเพคะ
ได้
กระพัมกระพวดที่สุด
ก็นั่นน่ะสิ
มันเดินได้ sixty มาก มันเดินแบบยุค sixty
ฉัน พ่อ
on the rock น้ำแข็งตบตูดมาก
นี่
ฉันแม่ กด ก่อนไหว้ท่านแม่
เดเลอร์
ธินกร แล้วก็พ่อจะแนะนำให้ พระโอรสได้รู้จัก นี่คือตัวปลอม
ที่สุดของชีวิตแล้วฉัน ไม่นะ ไม่อัลไซเมอร์นะ
ทำไมท่านพ่อรู้ว่าข้าปลอมตัวมาเล่า ทำไมพ่อท่านรู้
เห็นไหมไม่สิโถถ้าพูดผิดอีกทีเดียวเดี๋ยวใส่แพมเพิร์สนะ
โถ
ไม่เอาอายถึงลูก
แหมเธอก็
อายถึงเมียหมด
จะทำให้เขามันไปโกหกเขาอ่ะ
มันไม่ได้โกหกแค่เราไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด
อ้าว
อยู่เฉยๆประทับ
นี่
ฉันแม่
เดี๋ยวก่อน
ข้าพเจ้าไม่ได้โกหกท่านแม่
พี่แม็กไม่ได้โกหก
ความจริงทุกอย่างไม่เคยปกปิดพระเจ้าค่ะ
มันสุดยอดอยู่แล้ว
หวังเพียงท่านแม่
เราแบบว่าไม่มีอะไรปิดบังกันว่าสแมน
คงจะเข้าใจข้าพเจ้า
ใช่
ไม่เคยปิดบังท่านแม่อยู่แล้ว
เรา ไม่ปิดแม่ก็ไม่ปิด
ปิดอะไรกัน
นั่นแหละปิดอะไรกัน เฮ้ยไม่นะเดี๋ยวกลับมืดผิวผีหลอก คืออย่างนี้ไปค่ะ
อยากเจอหน้าเจ้าสาว
อยากเห็นหน้าเจ้าสาวเรียบร้อยแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ค่ะ
ปัทมา นี่คือองค์หญิง องค์หญิงปัทวันไอ้ยายยายยายเป็นอะไรมาปัทมาปัท วิธมามาตปัดปัดโอ้ ปัทมา โอเค
ท่านพ่อช่วยปัดท่านแม่ไปทางอื่นเถอะ
ปัดท่านแม่ไปทางอื่นแล้วช่วยปัดรังควานด้วยนะ
เชิญพระโอรสเชิญนั่งเลยพี่ค่ะ
โอ้ตายแล้วสับสนวุ่นวาย
เชิญเลยเชิญเลยนี่
โอ้แม่ก็ปวดหัว
ลูกปัด
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
ใครอีกล่ะ
บัดนี้ราชบุตรฉัตรแก้วเสด็จมาพระเจ้าค่ะ
อ๋อมาเป็นสักขี
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
พยาน ในวันแต่งงาน ฉัตรแก้ว
ใครมาใครมา
อ๋อ
เป็นไงชุดนี้อลามดีไหม
ใค
ใครมา
รมานะ
ฉัตรแก้ว
อ๋อราชบุตรฉัตรแก้วมา
ราชบุตรฉัตรแก้ว
ฉัตรแก้วจงกันนี
นั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวคงจะมาเป็นสักขีพยานในวันแต่งสยุมพรนะเพคะ
ใส่แล้วอึดอัดไหม พอดีไหม
ปากหนักไม่ได้ไปบอกเขา
เขาไม่ต้องบอกเขาส่งน้องเข้ามาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปจัดการเอง
ก็ จู่ๆมาเลยพระโอรส
อีกแล้วเหรอเนี่ย
มาเลย
ชุดนี้สวยชิบหายเลย
ฟาบาท เก๊กเก๊กยังเก๊กไม่เลิก
พ่อ
ฟาบาท
อะไรลูก
เจ๊เอ๋
ฉัตรแก้วมา
แม่
ฉัตรแก้วมา
เฮียรุ่นนี้ยังจ้าเอ๋กันเนี่ย
โอ้โห
เอางานนี้เขาเชิญ
ดีใจจังดีใจ
คุณหมอพรทิพย์มาด้วยเหรอ
<laughs> มันต้องเอาแน่ คุณบอกว่า
จ้องตั้งแต่หัวค่ำนะใช่ไหมนะต้องตั้งแต่บ่ายเลยใช่ไหมจะต้องเอาให้ได้เนี่ย
รู้จักข้าพเจ้าใช่ไหม
นี่
รู้ไหมคะ
ข้าพเจ้าฉัตรแก้ว
ฉัตรแก้วจงกลนีอยู่บางอ้อ
เฮ้ยคนละชัด
อะไรเหรอ
แล้วยังไง
ยังไงอ่ะ
ข้าพเจ้าจะมาบอก
บอกว่าคืออย่างนี้ไหมคะหม่อมฉันทราบดีว่าฝ่าบาทเสด็จมาในครั้งนี้เนี่ยจะมาเป็นสักขีพยานในการสยุมพรระหว่างทินกรกับปัทมาแม่หมาเหมาะเจาะเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าพเจ้าจะมาเลื่อนพิธีการแต่งงานก่อน
ว้ายเลื่อนไม่ได้แล้ว
เพราะว่าธินกรตอนนี้ยัง
นิมนต์พระไปแล้วเรื่องที่สั่งโต๊ะจีนมาวางเวิร์ที่เรียบร้อยแล้ว VIP เนี่ยประมาณ
ยกเลิกได้
VIP เนี่ยประมาณ 50-60 โต๊ะแล้ว
ยกเลิกได้
ไม่ได้ โอ้ยสองก็แจกไปแล้วสองแจกไปแล้วไปแล้วไปคะถ้ายังไงจะยกเลิก
เลิกได้ เลิก
ธินกรกำลังอยู่ช่วงพักผ่อนนะสิเรื่องก่อนเนี่ยใครนะเมื่อกี้ยังไงนะ
ยังไงก็เอาซองกลับมาก่อน เดี๋ยวก่อนธินกรมาแล้ว
ธินกรมาแล้ว
เพคะ
เอ้า
ตอนไหนวะ
ท่านพ่อ
โอรสธินกร
โอรสธินกร
จะมาทำไม
เอามาแต่งงานกับลูกสาวของฉันไง
เอ้า
ปัทมาไง
ข้าพเจ้าเกรงว่าทินกรที่แต่งงานนั้นจะผิดคน
เดี๋ยวถ้าหากว่าแต่งงานแล้วทำไมจึงไม่มีสารไปบอกข้าพเจ้า
กระทันหันกระทันหัน
เฮ้ย
มันไม่ได้ถ้าแบบ
ท้องก่อนแต่ง
งานน้องของข้าพเจ้าไม่ใช่งานเล็กๆถ้าบอกข้าพเจ้ารู้ล่วงหน้าว่าจะมีงานแต่งงาน
เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าเคยได้ยินไหมคะ
อะไร
แต่งสายฟ้าแลบ
มันไม่ได้ยังไงข้าพเจ้าก็ต้องไป นิมนต์พี่มิสุโอะ
อะไรลูก
พ่อเน้นคำมาให้พรในงานนี้ด้วยมันไม่ได้หรอก
มา
ไม่ใช่งานเล็กๆฮะ
มาได้ที่ไหน
ทำไมอ่ะ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ทินกรกำลังลนลานอยู่ข้างในเนี่ย
ทินกรมาจริงๆเหรอ
มา
ถ้างั้นขอให้ออกมาต้อนรับข้าพเจ้าหน่อย
เอาตัวไหนกันแน่
คือ
ตัวไหนกันแน่
คือส่งตัวเข้าหอเลยได้ไหม
ไม่ได้
ใจร้อนบ้าเลย
ตอนนี้พี่ชายเจ้ามาฉัดแก้ว
เชษฐาเสด็จ
สั่งให้ทินกรเนี่ยไป
ต้อนรับ
ไปต้อนรับเหรอ
ใช่สิ
ไปหน่อยลูกเร็วเร็ว
เข้าหอก่อน
ทำไมต้องต้อนรับด้วยอ่ะ
อ้าวเขามาไง ก็ต้องไปต้อนรับเขาสิเขาเป็นพี่อ่ะฮะไอ้เรื่องนี้นี่เฮ้ย ไปรับพี่ มาแล้วกัน
เหรอ
หรือสืบ
มันจะเป็นไปได้ไงไม่น่าไปไม่ได้หรอก
มันต้องมีไอ้
ต้องให้อารมณ์เสียทุกงาน
ไอ้กรปลอมมา
ถ้าไปที่คนก็ดีแหละเพราะว่ามาที่นี่แต่ว่า
อยู่ด้านไหนท่านพ่อท่านแม่
โอ้โหมึงหาเหรอแหมเวทีแค่นี้ เรื่องเยอะ โอ๊ย จะช่วยอะไร
ก็หาเอาเหอะ มันอยู่ไหน
จริงไงเนี่ย
มันเห็น
เดี๋ยวจะต่อ2 ทุ่มไป
มองหน้าต่างข้างบ้าน
ยังจะจิตใจจะมองหน้าต่าง โอ้โห
ทูลไทยครับเล่นเร็วๆครับเดี๋ยวเขาตัดเอนะฮะ
ให้ร้อนกันไป
ไหนธินกรออกมาหรือยังอ่ะ
ธินกรมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ผีไอ้หามันเห็นเป็นแม่นาคเนี่ยมาก้ม
ธินกรไหนเอ้า
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มรกตเจ้า มาบอกไปธินกรได้ไงอ่ะ
ท่านพี่
มรกต
โถ
โอดเหล่งเต็งเต็งเต็งติ้งตุ้มเต็ง
ไม่ต้องโอด
เต็งตุ้มเต็งตุ้ม
ได้โปรดท่านพี่ท่านพี่
ตอนหัวค่ำเราเล่นเรื่องอะไรนะ
เรื่องตะวันรับฟ้า
ท่านพี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ต้อง
เอ๊ะแล้วไม่ใช่ไม้โอ้
นั่นน่ะสิ
กระทืบบาท ตวาดกอง
ยังกระทืบแน่นๆนี่อยู่อีกนาน
ดูหรือไอ้น้องมรกต
อีกนานมึงไม่ต้องห่วง
นิสัยพาน สันดานโหด มาคิดคด อ้อมค้อม เคยเห็นเขาปลอมกันแต่แบง นี่มึง กลับมาแต่งตัวปลอม ทำอย่างนี้ได้ไง
มองหน้า พี่ฉัดแก้ว เราคงไม่แคล้ว
จับ
ต้องตาย
แจ้งตำรวจจับเลย
ยิ่งคิดยิ่ง ใจหาย เราคงไม่ไหว ถูกซ้อม หากเราไม่เช่น เป็นน้องชาย จะฆ่าตายก็ยอม ฉันพี่ ได้โปรดเธอ ขอสักครั้งหนึ่ง ฉันพี่
ฉันแอบดู รู้แล้ว
พูดอะไรนะอายเขา
เป็นห่า
ฉันแอบดู
ทำอะไรไม่เห็นแก่หน้าข้าบ้าง
รู้ได้
เดี๋ยวก็แขว่งไตห่าหรอก
ว่าใครเป็นใคร กันแน่
มึงอย่าย้ำ
ในอกของฉัน แทบแย่ เขาคงต้องแห่ ห้อมล้อม
เสด็จแม่
มันไม่ได้พร้อมกันเพราะของเขา ไอ้ส่วนของเรา ก็ปลอม
เสด็จแม่
แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ
ทันไหมไหมคะ
ไม่ทันแล้ว
พี่รู้นิสัยเจ้าว่าเจ้าเนี่ยคิดอย่างไรทำเช่นไร
เขาข้างใน
เพราะเจ้าเป็นคนรอบคอบทุกอย่าง แม้แต่สิ่งนี้ โกรธอันนี้ เจ้ายังไว้ทำใส่อัฐิแต่ตัวเองแต่เนิ่นๆเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ท่านพ่อโอ้ย
ฮะ
ไม่ใช่
ท่านพี่
ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของน้องนิรันดร์เขา
โอ้โห มองเป็นโกรธเลยเหรอ
อ๋อ
รุ่นนี้เขาห่อไอ้นั่นไม่เป็นจะลงกันหมดแล้ว
ครั้งนี้เนี่ยพี่เสียชื่อเสียงขนาดไหนฮะเจ้าทำเช่นนี้ลุกมา
มึงเอาไหม
ไม่ต้องนั่ง
ลุกขึ้นมา
นานๆมาโห
ไม่รู้แล้ว
ยกมันไม่ไหวอะสิเฮ้ยไอ้โจ้ช่วยยกดิ
ลมมันเย็นนะ
ยกมา
ไอ้โจ้ช่วยยกดิ
ขอเดช
สั่งห้าม
เอายังไงครับ
พี่บอกให้ลุกขึ้นมาไง
ชัด
ฝ่าบาทระวังนะไม่ค่ะเดี๋ยวเลือดกระฉูดโดน
พระองค์
ไม่ใช่คิดว่าเสียชื่อเสียงนะฮะ
ฉัดแก้ว
เออ
แล้วยังไงอ่ะ
ตั้งแต่เล็กมาเนี่ยที่สอนไม่เคยจำ
เออ
ก็มัน
ฮะ
เอาที่มัน
เกิดขึ้นแล้วอ่ะ
เอ้า ตุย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  ไอ้หาที่เคยตุยเด็กนักเรียนไอ้นี่
ผัวก็เมียเขาเล่นน่ารักเนอะ
ไม่ได้อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้
ตุ้ยเด็กนักเรียนเนี่ยท่านี้ เอาไหม อย่า
เป็นอะไรเทพบัญชา
โอ้เทพบัญชา
ได้ไงเราเสียชื่อเสียงเนี่ย
จะไปออกแรงมากเข้าโรงพยาบาลเดือดร้อนกูสิ
เทพบัญชาเยอะว่ะปีนี้เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
เยอะอะ
อะไรกัน
อะไรอะ
อะไรเยอะ
ทำไมซ้อม
เข้าเฮ้ยบ้า
จะตีเข่าจะตีเข่า
ตีเข่าแม่งเอวไวเลยเนี่ย
ไม่เคยเห็นก็เห็นแล้ว
ท่านอา ขอคารวะท่านอาด้วย
แฟนคลับกลับไปนอนคิดกันในคืนนี้
ฉัตรแก้วใช่ไหม
ฉัตรแก้ว
วาดมัน
เอาแล้วทำไมไม่เข้ามาล่ะพี่ค่ะ ข้างในตอนนี้ได้พิธีแต่งงานแล้วนั่ง
จะแต่งแล้วเหรอ
ไม่สักแล้ว
เอาแล้วเชิญเจ้าหน้าที่เอาเชิญ
เฮ้ยเชิญนั้นฟันนักเอาสิ
อะไร
คนจะแต่งไม่ได้
วุ่นวายไปหมดแล้วปวดหัวเนี่ย
ทุกคนจะแต่งงานไม่ได้
อ้าวเริ่มพิธีได้
แต่งไม่ได้
ยังแต่งไม่ได้ยังแต่งไม่ได้ ฟังทางนี้ฟังก่อน
ปัทมา
นพรัตน์
กับธินกรตัวจริงมานี่แล้ว
ไหนอะ
ไป
นี่ทางโน้นพระองค์ อยู่นี่พระเจ้าค่ะ ฟาบาท
เฮ้ยมึงเล่นมุกอะไรกันเนี่ยเอาเขาออกมานี่เหรอ
นะ
มึงมองไงเป็นนางปัทมาวะ
ปัทมา ปนัดดาไม่ต้องมาก็ได้
นี่มันยังไง
นพรัตน์เทพบัญชาเล่นขนาดนี้แล้ว
ยังไงดี
งานหน้าไม่ต้องเอา
เขาขอมา
ปนัดมาแล้ว
ไม่อาจารย์
ไม่ต้องแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเธอ
แหมเล่นไม่ต้องเล่นเลย
ไม่เป็นไรมีพี่นะห่วงหนูอยู่คนเดียวหนู
พระองค์ฉัตรแก้ว นี่กำลังจะแต่งงานกับธินกรนี่เจ้าเป็นใคร
เขาจะบอกความจริงให้ ความจริงแล้ว ข้าคือราชบุตรธินกรตัวจริง
บ้า
เป็นความจริง
และใครจะเชื่อว่าเจ้าคือธินกร
นี่คือตัวปลอม
เจ้าทำไมอ่ะ
เชื่อหรือไม่เชื่อ
อยากรู้
เราไม่เชื่อ
ถ้าหากทุกคนไม่เชื่อ เดี๋ยวเราจะงัดให้ดู
เฮ้ย
อ้าว
หลายงัด
พ่อธินกรตัวจริงต้องไปซ้าย
เอามาสิ ไหนๆจะงัดแล้วก็เรามางัดกันดู ว่าของใครมันจะวาวกว่ากัน
แสดงว่า
มันต้องโชว์ความแข็งแกร่งก่อน
วายา
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ทำไม
ถึงก็ถอดไอ้บ้าเฮ้ย
เดี๋ยวก็โดน
โอ้โหเนี่ยตีเก่า
เด็กๆแหม เรื่องนี้นะจะงัดกันจริง อ่ะเอาอย่างนี้ ทั้งหมดเนี่ยงัดมาพร้อมกันเลยพองัดมาเสร็จกูงัดมั่ง
หม่อมย่าใจเย็นก่อน
เดี๋ยวฉีกปากเลย
รุ่นนี้แล้วต้องกูคนทำพิธีถึงจะเหมาะ
เดี๋ยวก็เจอสภาพน้ำ
นี่มันยังไงกันเนี่ย
ไม่มี
เจ้าบอกเจ้าเป็นธินกร
จริงไหมเจ้าค่ะ
แล้วก็นี่ก็ธินกร
คนนี้คือธินกรน้อง
ท่านปู่ จำข้าไม่ได้เหรอ
ใครอะ
ข้ามรกตไง
มรกต
โอ้
มรกตถ้าเจ้ากลับเนื้อกลับตัวพี่จะอภัยให้
ข้าจะกลับตัว
ฮะ นี่มันหมุนตัวนี่มันหมุนตัวนี่มันหมุนตัว
กลับตัวกลับใจ
ฮะ
ถ้าพี่ให้โอกาสข้า ข้าจะประพฤติตัวใหม่
ตกลง
ข้าจะเป็นเด็กดีไม่ดื้อแล้ว
ตกลง
ไหนลองเล่าให้ฟังที่เป็นยังไง พระเจ้าอาเนี่ยยังแปลกใจอยู่
ก็ หม่อมฉัน
พระเจ้าอา
มีเกิดเรื่องกันภายในเมืองหม่อมฉัน
ทานอาหารเสริมบ้างนะ
ทำไมอ่ะ
นี่
ก็มันผิดพลาดมรกตก็คิดนิดไปนึก คิดพลาดไปมาปลอมตัวเป็นธินกร
มันเป็นเรื่อง
แต่ตอนนี้เมื่อธินกรตัวจริงมาแล้วก็หม่อมฉันจะให้ธินกรเนี่ยแต่งงานกับปัทมา
อ๋อนี่
แล้วก็ขอให้มรกตแต่งงานกับ นี่ใครเนี่ยคนนี้ ฮะ ขอยกธินกรให้แต่งงาน วิลาวัน
วิลาวัน
แล้วก็ขอให้จักริน
แต่งงานกับเรา
แต่งงานกับพัชรี
อ๋อ
พัชราครั้งนี้จะมีการแต่งงานถึง3คู่
พี่
ส่วนข้าพเจ้าก็เป็นหนุ่มโสดเหมือนเดิม อาจารย์เด่นชัย ท่านร้อยกรอง ให้ผม มาร้องเป็นกลอน ใช้วาทะ สุนทร เป็นคำกลอนบอกกล่าว
เพราะเป็นคำกลอน สุดๆที่อยู่ในบท ปฏิภาณ
ใครอ่ะ
มีท่าน ผู้ชม เป็นพยาน
ในบทนี่คือ
ท่านต้องการ ไม่ราว
บอกเป็นประหลัดกทม
ก็กึ่งครึ่งคน ของ องค์พระ ศาสนา จึงเกิดคน ชั่วช้า กิเลสก็นา นักเข้า
อย่ามัวฉกชิงวิ่งราว บ้างก็ ชอบเผา บ้านเรือน ศูนย์วัฒนธรรม ที่ได้มาเยือน ทั้งพ้องทั้งเพื่อนพ้องเผา
อีกทั้ง พวกตายอ ด่วนเที่ยวก่อกวนเก็บมาเล็ก ทำลายเด็ก ลงทุกวัน โถ ยังไม่ทันเป็นสาว
หนังสือพิมพ์ รายวัน ที่ลงเหตุการณ์ อื่นๆลง
โอ้ยเล่นลูกคอด้วย
ข่าวกัน พื้น
เรื่องอะไรลูก
ลงเรื่องข่มขืนชำเรา
สิ่งที่หวัง ยังตรึงใจ พี่น้องชาวไทยทุกคน เดี๋ยวนี้ คนนอนสวดมนต์ ยังน้อย กว่าคน กินเหล้า
แม่
สวนลูกไก่ ตั้งเจ็บ มันถูกแดดดวงใจ ที่ผายลิเกเยอะไม่มีทางออกเลยกู
มัวแต่โง่มัวแต่โง่มันคว้าไปกินแล้วเห็นไหม กูขี้เกียจ
ฮะ
ฮะ ไม่มีที่
ภายในเขต พระนคร ก็เดือดร้อนอัตคัด ทั้งพระสงฆ์ ก็กลับวัด เหลือแต่บาท เปล่าๆ
ควรฝึกจิต ให้รู้จัก นึกถึงไตรลักษณ์ภาวนา
นี่ของแท้
ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา นึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อความตาย ใกล้มาถึง จะได้เป็นที่พึ่ง ของเรา